สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ Thai Franchise Center นะครับ หรือว่าทางติดตามทางผ่านทาง YouTube นะครับของ Channel ของ Thai Franchise Center นะครับ วันนี้ผมก็ยังอยู่ในส่วนของงาน ที เอฟ บี โอ งาน Thailand Franchise Business Opportunity ปี สองพันสิบหก งานเนี้ยเอ่อเขาเคลมว่าเป็นงานแฟรนไชส์ที่ใหญ่สุดในอาเซียน แล้วก็ผมยังคงวนเวียนในส่วนของบูธธุรกิจแฟรนไชส์ในส่วนของ Korea Pavilion ก็คือบูธธุรกิจแฟรนไชส์จากประเทศเกาหลีใต้นะครับ มาสะดุดตาอยู่กับบูธบูธหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแฟรนไชส์ไก่ทอดอ่าแฟรนไชส์ไก่ทอดอ่าท่านผู้ชมก็เริ่มนึกละแฟรนไชส์ไก่ทอดเกาหลี มีอยู่ในใจก็หลายแบรนด์อยู่นะครับ แบรนด์เนี้ยต้องบอกว่าผมเองก็เพิ่งเคยเห็นกันนะครับ อันนี้แบรนด์นี้เขามีชื่อว่าอ่ากูลดักนะฮะถ้าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ต้องขออภัยด้วยตอนนี้ผมอยู่กับมิสเตอร์โจนะครับ เป็นในส่วนของ global marketing manager นะครับ สวัสดีครับคุณโจครับ แล้วก็ต้องขอรบกวนน้องนำ
ครับ
เป็นล่ามสุดหล่อของเราในวันนี้นะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีสวัสดีครับคุณ
ครับ
นำครับ อ่า นะครับ วันนี้อยากจะคุยแบบสบายๆ เล่าเรื่องของธุรกิจกุลดักเนี่ย กุลดักมันคืออะไรครับ อ่า ง่ายๆเลยกุลดัก น้องนำตอบได้ตอบเลยครับผม
บูลดักนี่ก็คือเป็นไก่ทอดที่เราทำมาจากเกาหลีก็เราจะมีหลักสูตรใส่น้ำผึ้งหรือรสเผ็ดเหมือนคล้ายๆบอนชอนประมาณนี้ครับ
อืม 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 ครับผมรสเผ็ดเหมือนบอนชอน อ่าแล้วยังไงต่างจากบอนชอนยังไง
ใช่ครับ 그 저희 이게 꿀닭이 본촌이랑 다른 점이 무엇인가요?
꿀닭이요. 일단 꿀닭에 대한 부분은 큰 평수가 필요가 없습니다. 그래서 그 되게 작은 평수로도 최대 이익을 낼 수 있는 게 저희 가장 큰 장점이죠.
อ๋อ
ก็คือที่เราต่างจากบอนชอนนี่ก็คือเราไม่จำเป็นต้องพื้นที่ใหญ่ขนาดนั้นคือเราสามารถเป็น take out
อืมอืม อ๋อ เออเออดีดีข้อดี
ใช่ครับ
แล้วแล้วแล้ว take out คือ take away กลับไปได้
ใช่ครับสามารถกินสบายๆแบบเดินไปแล้วกินไปด้วยด้วยประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็น packaging นะครับ packaging ที่แบบว่าอันนี้ใส่เฟรนช์ฟรายเหรอครับอันนี้
ใช่ครับมันเป็นเหมือน potato ครับ
อ๋อ potato อ่า
มันใช่ครับแล้วก็เราจะใส่เหมือนผงเข้าไปแล้วเขย่าแล้วสามารถเออมันจะมีสามรสชาติครับแล้วเขย่าเขย่าแล้วก็กินได้สบายๆอย่างเงี้ย
อ่า อ่า มีรสชาติอะไรบ้างครับ
어 이거 혹시 어떤 맛이 있나요? 여기 안에 크레이지 포테이토 안에
어, 칠리 맛이랑요. 그다음에 버터 맛, 그다음에 불고기 맛이 있습니다.
อืมมีรสบุลโกกิรู้จักใช่ไหมครับบุลโกกิมันเป็นเนื้อ
불고기 바베큐 맛 같은 거.
บาร์บีคิวโอเค
บาร์บีคิวแล้วก็มี
get
chili
เผ็ด
ใช่ครับแล้วก็มีเนยรสเนยเช่นกันครับ
อ่า อ๋อรสเนยเป็น butter
ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อรสไหน best seller ครับ
어떤 게 베스트셀러이죠?
저희의 베스트셀러는 버터가 아주 압도적으로 좀 많이 나갑니다.
Best seller นี่คือรสเนยครับ
อืมเนยนะโอเคอ๋อนี่เป็นอ่าสิ่งที่ชื่นชอบของคนเกาหลีใต้
ครับผม 이게 한국인들한테도 굉장히 인기가 있는 건가요? 버터 맛이?
네, 그렇죠. 일단 한국에서는 제일 가장 많이 찾는 게 버터 맛입니다.
ใช่ครับรสเนยนี่เป็นรสชาติที่คนเกาหลีเขาพยายามกินมากที่สุดครับ
อืมเขาชอบ
ครับผมชอบมากที่สุดครับ
อืมทีนี้มาส่วนของเอ่อเนี่ย กุลกุลดักกุลดักกุลดักเนี่ย
꿀닭
อ่าน้องนำแปลแปลให้นิดนึงกุลมันคืออะไร
ครับ 꿀แปลว่าผึ้งครับ
ผึ้ง
ใช่ครับ แล้ว닭ก็คือแปลว่าไก่
กักอ่าดักแปลว่าไก่อ่า
ใช่ครับก็คือไก่ผึ้งนั่นเองครับเอาไก่มาผสมกับผึ้งหรือว่าเราก็นอกจากนี้เราก็มีเอ่อสูตรรสชาติอื่นหลากหลายก็คือรสเผ็ดรสเอ่อบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้เป็นต้นไปครับ
อืม อืมอันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับสำหรับคนที่เพิ่งดูผ่าน Facebook Live นะครับผมอยู่กับคุณนำแล้วก็มิสเตอร์โจนะครับเป็นแฟรนไชส์จากเกาหลีใต้เป็นแฟรนไชส์ไก่ทอดนะครับกูลดักนะครับออกเสียงยากนิดนึงสำหรับคนไทยแต่ออกเสียงนี้คนเกาหลีทราบไหมครับ
ทราบครับไม่มีปัญหาเลย
ทราบนะโอ้ โอ้นี่กูลแบบม้วนลิ้น
ใช่ครับ 꿀닭
นะ <laughs> กูแบบม้วนลิ้นนะเออเออดีดีแล้วทีนี้
ใช่ครับ
take out ก็ได้สินค้าที่น่าสนใจไก่ของเราเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านไม่เหมือนคนอื่นยังไงบ้างความแตกต่างจุดเด่นคืออะไรครับ
음, 혹시 저희 메뉴가 다른 데랑 무엇이 어떻게 다른가요? 그 특이점이 따로 있나요?
다른 데랑요.
네.
일단 메뉴 저희가 소스는 저희는 튀긴 즉시 대부분 먹는데 저희는 시간이 지나도 아 특히 하루 정도가 지나서 먹어도 오히려 그거에 대한 그 맛 부분이 좀 더 자신 있게 내실 수 있는 게 하루가 지나도 그 맛에 대한 퀄리티가 그렇게 떨어지지 않습니다.
ซอสของเรามีสูตรพิเศษครับก็คือหนึ่งวันผ่านไปรสชาติยังเหมือนเหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่ทำใหม่แรกๆครับ
อืมอืม อืมซอส
ใช่ครับ
ที่อยู่เคลือบกับตัวไก่ทอดใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วเนื้อไก่
혹시 그러면 이제 다 그 닭의 그 질에 대해서 어떤 어떤가요?
닭에 대한 지금 저희는 기본적으로 뿔닭이라는 게 뼈가 없는 치킨입니다. Boneless 치킨. 그래가 그렇기 때문에 되게 식감은 되게 텍스처는 되게 부드럽습니다. 그리고 그 튀김옷도 되게 솔직히 얘기하면 국가마다 다 달라요. 그래서 현지 입맛에 맞는 그런 식감으로 추진하고 있습니다.
เนื้อไก่ของเราเนี่ยครับ
ครับ
มันไม่รวมกระดูกเข้าไปด้วยแล้วก็แยกแค่เนื้อไก่ออกมาอย่างเดียวซึ่งมันจะนุ่มมาก
อืม
ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับครับ
อืม แยกกระดูก
ใช่ครับก็คือเอากระดูกออกเหลือเหลือแต่เนื้ออย่างเดียว
อืม อื
ใช่ครับ
มโอเคโอเค แล้วเอ่อ ในเกาหลีใต้เนี่ยผมทราบมาว่ามีสาขาแฟรนไชส์ถึงร้อยห้าสิบสาขา
ครับผม
โกลดักนี้ก่อตั้งมานานกี่ปียังไงบ้างครับผม
지금 꿀닭의 역사가 지금 몇 년이 됐죠?
뿔닭의 역사는 저희는 작년까지 이십구였는데 올해까지 삼십 년 정통의 역사를 자랑하고 있습니다.
รวมปีนี้ก็เป็นสามสิบปีแล้วครับ
โอ้นานนาน
ใช่ครับ
สิบปีตอนนี้เอ่อร้านช็อปที่เป็นสาขาเนี่ยอยู่ทั่วโลกเนี่ยมีประเทศไหนกี่สาขายังไงบ้างคร่าว
ก็คือตอนนี้อินโดนีเซียก็จะมีสิบเอ็ดสาขา
ๆโอ้
ใช่มาเลเซียก็มีสองสาขาอันนี้กำลังขยายเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็จะมีฟิลิปปินส์จีนแล้วก็เกาหลีใต้ประมาณนี้ครับ
อืม ฟิลิปปินส์จีนเกาหลีใต้
จีนใต้อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์
อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์
ครับผม
สิงคโปร์กี่สาขาละ
싱가포르에는 지금 몇 개 지점이 있는 거죠?
싱가포르는 한 개 있습니다.
ตอนนี้มีแค่สาขาเดียว
สาขาเดียวเป็น master ด้วย
มาสเตอร์แฟรน
อ๋อที่ถามนี่ไม่ใช่หรอกจะไปชิม
ใช่ครับ
<laughs> เอ้ยแต่เมืองไทยมีแล้วนี่ใช่ไหมเมืองไทยมียังครับ
가서 맛을 보 려고 อ่าร้านนี้เหรอครับ
ใช่ใช่
ยังไม่มีครับ
อ๋อยังไม่มีเอางี้คนไทยก็ต้องบินไปชิมแล้วสิครับคราวนี้
ใช่ครับ อ่าไม่คือเราพยายามจะเปิดในเมืองไทยจะดีที่สุดครับจะได้
เออเออเออ
ครับผม
แล้วเหมือนว่าเปิดนี่โดยบริษัทแม่หรือว่าจะขายเป็น master
เป็นแฟรนไชส์ครับมาสเตอร์แฟรนไชส์เช่นกันครับ
โอเคเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยทีนี้เข้ามาสู่ในเรื่องของการลงทุนละเออใครอยากจะได้แบรนด์โอ้แต่นี้ใช้
ครับผม
Crazy Potato เหมือนว่าเป็นอีกเป็นอีกแบรนด์หรือว่าเป็นชื่อของสินค้า
ชื่อของสินค้าครับ
โอ้น่ารักดีน่ารักดีอ่ะใครอยากลงทุน Product อยากเปิดเป็น master franchise มีขั้นตอนยังไงบ้างแล้วก็การลงทุนยังไงบ้างครับ
이게 마스터 프랜차이즈로 하려면 이게 어떤 절차가 있고 비용이 얼마나 들어가는지 알 수 있을까요?
일단 마스터 프랜차이즈는 일단은 체결하게 되면은 기본적으로 서로에 대한 부분을 모르기 때문에 그 엠오유라는 양해각서를 통해서 서로에 대한 그런 협의사항이 조율되고, 일단 기본적인 구체적인 금액은 상의를 해봐야겠 지만 한 유에스 달러로 한 이만 달러 정도 선에서 계약을 하고 있습니다.
ราคาไก่
ตอนนี้ก็คือการลงทุนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับเอ่อสองหมื่น ยู เอส เหรียญแต่ว่าในเรื่อง
สองหมื่นยู เอส ดอลลาร์อืม
ใช่ครับในเรื่องนี้แต่ว่าเราต้องต้องปรับราคากับลูกค้ามันไม่ได้เจาะจงมาที่สองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์เท่านั้นใช่ครับ
อาจจะมีบวกลบ
ใช่ครับมีการบวกลบด้วยครับแต่ตอนนี้เรายังไม่มีสาขาที่เปิดอยู่ในเมืองไทยเลยเราพยายามจะหาเปิดแพ็กเกจที่มันราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมสำหรับคนไทยที่นี่อะครับครับผม
อืมโอเคสัญญากี่ปีครับผม
สั่น그러면 혹시 계약은 몇 년으로
계약은 저희는 기본 계약은 오 년으로 하고 있고요. 그다음에 추가 계약 연장에 대한 부분은 한 오 년 이후에 계속
มาตรฐานก็จะอยู่ที่ห้าปีครับแล้วถ้าอยากทำต่อก็คือสามารถต่อได้แค่นั้นครับ
อ๋อห้าปี ห้าต่อห้าไปเรื่อย
그럼 오 년 계약하고 그 이후에도 오 년 이렇게 계약 연장해 나가는 식인가요?
네, 그렇습니다.
ใช่ครับ
ๆอืมดีดี
또 그리고 저희
แล้วอืม
계약 을 하게 된다면 좀 더 어, 일반적으로 알려져 있는 것보다 좀 더 많은 권한을 저희가 줘요. 생각보다 좀 저희가 소스랑 그런 몇, 몇 가지 메뉴에 대한 부분만 이렇게 저희가 어, 제재를 하고 나머지 부분에 대한 부분은 특히 예를 들면 특히 인도네시아 같은 경우는 컵 디자인 이게 한국에서 쓰고 있는 건데 그건 걔네들이 직접 만든 거거든요. 그래가지고 메뉴도 그렇고 맛도 그렇고 이런 디자인이라든가 그 인테리어도 대부분 현지에 맞게 저희는 감리 정도만 해요.
ก็คือหลังจากเราทำสัญญาเสร็จแล้วเนี่ยคือเช่นเราแค่เอาโลโก้มาให้เขาเฉยๆส่วนออกดีไซน์อย่างเงี้ยครับดีไซน์สามารถออกแบบได้เองขึ้นอยู่กับประเทศนั้นว่าเขาจะออกอยากออกดีไซน์แบบไหนก็คือเช่นอย่างเงี้ยครับอันนี้จะเป็นดีไซน์ของเกาหลี
อืม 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 อืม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  ครับ
แต่ว่าเป็นอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นของอินโดนีเซีย
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วเรื่องเกี่ยวกับ
그러니까 상표권에 대한 부분만 저희가 지켜준 다면은 그런 그쪽에 대해서 혹시 맛도 살짝은 틀어줘도 그 꿀닭 그 메뉴 한 두세 개 정도만 저희가 갖고 있는 그런 거 정체성만 지켜준다면은 그 부분 프리하게.
อ๋อไม่เหมือนกัน
นอกจากรสชาติอ่าเมนูหลัก
ครับ
อย่างอื่นเราสามารถปรับตัว ได้นิดนึงครับก็คือเราอยากปรับเป็นอ่ารสชาติที่เหมาะกับคนไทย
อืม
ก็คือเป็นอย่างนี้ก็ได้เช่นเหมือนกันครับ
อืมโอเคมีปรับเปลี่ยนได้บ้าง
ได้บ้างครับใช่ครับ
ตามแต่ละภูมิประเทศ
นอกจากเมนูหลักบางเมนูเท่านั้น
วัฒนธรรม อืมโอเคแล้วทีนี้เมื่อสักครู่บอกว่าสองหมื่นเหรียญ
ครับผม
ยู เอส ดอลลาร์ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว royalty fee marketing fee คิดยังไงบ้างครับ
이 이만 유에스 달러에 로열티랑 그런 거는 또 어떻게
아, 일단은 이만 달러에 대한 부분은 일단 저희가 그런 총판 계약권을 좀 위임하는 거에 대한 그런 비용이고, 일단 가맹에 대한 로열티는 일단 태국 일단 태국 로열티는 아직 저희가 진출하지 못했기 때문에 계약한다면 또 조율을 해야 되겠지만 좀 파격적인 그런 패키지로 계약을 계획입니다.
อืมสำหรับส่วน royalty ตอนนี้เราเป็นเรายังไม่มีสาขาที่เปิดอยู่ในเมืองไทยก็คือเรื่องนี้เราต้องตกลงกับลูกค้าอีกทีก่อนแต่ว่าเราพยายามจะเอาแพ็กเกจที่ราคาค่อนข้างเหมาะสม
อืม อ๋อ โอเค เออเออ
มาให้กับคนไทยครับผม
โอเคโอเคน่าสนใจนะครับทีนี้ เออ ผมถามนิดนึงถ้าเกิดว่าคน อ่าคนคนรับประทานนี่นี่ที่ที่ผมเห็นดูในหน้า shop ตรงนี้นะครับก็ เยอะเหมือนกัน shop แต่ละ shop ค่อนข้างเยอะนะครับน่าสนใจ shop ไหนผมอยากให้เล่า success story นิดนึงในตัวของประเทศเกาหลีใต้เองเนี่ยที่เปิด สาขาขึ้นมาแล้ว work success นี่เป็นยังไงบ้าง
한국에서 지금 성공한 지점들은 어떻게 성공 비결이 뭔가요, 저희?
성공 비결이야.
네.
성공 비결은 일단은 저희가 지속적인 supporting입니다. 그쪽에서 뭔가 메뉴가 그쪽 한국 내에서도 좀 지역색이 있잖아요. 한국 또 맛도 다르고 소스의 점도도 다르고 그래서 그쪽 현지에 대한 시장 조사를 통해서 저희가 그쪽에 대해서 최대한 맞춰드리고 있고 부족한 부분 그거에 대한 계속 supporting 해드립니다. 특히 판매가 좀 떨어진다 싶으면 저희가 직원들이 슈퍼바이저가 투입이 돼가지고 전단지를 돌리라든가 주변 부착물들이라든가 홍보 활동도 계속 도와주고 있는 편입니다.
ก็คืออย่างเช่นเอ่อจังหวัดที่เกาหลีมันก็มีหลายจังหวัดใช่ไหมครับแล้วแต่ละจังหวัดเนี่ยคนเราก็มีรสชาติที่นิยมไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
ก็คือเราพยายาม support ให้เต็มที่ในส่วนเรื่องรสชาตินะครับว่า
อืม
คนในจังหวัดนี้เขาชอบรสแบบไหนบ้าง
อ๋อปรับเปลี่ยนเหรอ
ปรับเปลี่ยนใช่ครับก็คือเราทำมาแบบนี้ตลอดเวลาก็เลยมีการเอ่อ
อ๋อ
success ถึง ขั้นนี้ใช่
อ๋อโอเคโอเค get ละทีนี้อ่ะสำหรับช่วงสุดท้ายนะคนไทยสนใจอยากติดต่อเอ้ยลองติดต่อเรื่องของ Master Franchise จะอยู่กรุงเทพอยู่แบงคอกหรืออยู่เชียงใหม่ก็ติดต่อได้ ใช่ไหมครับ
만약에 마스터 프랜차이즈를 만약에 그러면 이래 연락을 하고 싶으면
네.
뭐 방콕에 있든 치앙마이에 있든 어디에 있든 간에 연락을 뭐 가능한 거죠?
예, 그렇습니다. 방, 세계 각지 어디에서나 그냥 메일을 통해서 연락을 주시면 또는 홈페이지 통해서 연락을 주시면은 바로 저희가 수신이 가능합니다.
สามารถติดต่อได้ทั่วโลกครับก็คือจากทั่วโลกก็คือจากเอ่อส่งทางเมลหรือว่าเป็นเข้าไปในเว็บไซต์สามารถติดต่อได้เช่นกันครับ
อืมดีดี โอเคคุณดำแจ้งเลยเว็บไซต์ Facebook อีเมลยังไงแจ้งเลยครับผมช่องทางติดต่อ
어 웹사이트랑 그러면 홈 그런 건 어떻게 되는 웹사이트가 어디죠?
웹사이트요? 웹사이트는 이쪽에 지금
아
네, 이쪽에 주소가 있고
그 이메일은 이걸로 하면 되는 거죠?
네, 그렇습니다.
อ่าคุณคุณนำอ่านได้เลยครับผมอ่านได้เลย
ก็คือ ครับผม
อ่านที่กล้องได้เลยครับ
ก็คือเว็บไซต์ของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค ยู แอล ดี เอ เค ดอท ซี โอ ดอท เค อาร์ หรือว่าอีเมลของเราก็จะเป็น chu แปดศูนย์เจ็ดเจ็ด แอท ฟู้ดดีเซ ดอท คอม
อ
นี่ครับ
ื
또 그리고 처음에 이제 이메일을 통해서 연락을 주고받게 되면은 이제 좀 번거로울 수가 있잖아요.
ม
그러면 지금 말레이시아랑 인도네시아 같은 경우는 이제 현재 파트너가 사용하는 그런 social commerce, 그러니까 카카오톡이나 왓츠앱이나 페이스북 메신저 같은 걸 통해서 좀 더 빠르고 편리하게 지속적으로 실시간으로 지금 저희가 소통하고 있습니다.
ก็คือถ้าส่งทางอีเมลนี่อาจจะลำบากหน่อยใช่ไหมครับอาจจะค่อนข้างติดต่อค่อนข้างยากอะไรอย่างนี้ก็คือตอนนี้เราก็มี
ครับ ครับ อ่า
Facebook ของเราเช่นอินโดนีเซียกับมาเลเซียเขาก็ติดต่อทาง
อ่าดี ครับ
Facebook หรือว่า Kakao Talk ก็คือเป็นไลน์ของเกาหลีนั่นเองประมาณนี้ครับ
อืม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 โอเคโอเคน่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ เอ่อธุรกิจแฟรนไชส์ของ KKUL DAK นะครับหรือ KKUL DAK เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจน่าลงทุนนะครับเท่าที่ฟังดู เรื่องของอายุอานามของแบรนด์ก็อยู่มานานพอสมควรนะครับแล้วก็ เอ่อรสชาตินี่ผมยังไม่การันตีเพราะผมยังไม่ได้ชิมนะครับอันนี้ต้องเรียนคุณผู้ชมใครอยากชิมคนไทยก็ต้องบินไปสิงคโปร์มาเลเซียได้ใกล้ๆหน่อย
ใช่ครับเกาหลีใต้ก็ได้ครับ
เกาหลีใต้ก็ได้เดี๋ยวนี้บินง่ายละ
ใช่ครับใช่บินง่ายเดี๋ยวนี้มีแพ็กเกจมีแพ็กเกจหลากหลายมากมายครับ
อ่า โอ้โหคุณนำนี่พูดคล่องมากต้องบอกเลยว่าน้องนำนี่ไม่ใช่คนไทยนะครับ คนเกาหลีนะครับ
ครับ
อ่าน้องนำนี่คนเกาหลีแล้วก็หล่อซะด้วยนะครับมาแนะนำธุรกิจวันนี้ให้ฟังนะครับก็ ขอบพระคุณมากเลยขอบพระคุณทั้งคุณโจแล้วก็คุณนำนะครับขอบพระคุณมากครับผมนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับ ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังติดตามในส่วนของเว็บไซต์ Thai Franchise Center เรารวมธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจทั้งในประเทศต่างประเทศมาให้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลาติดตาม ไลน์ แอดได้ด้วยตอนนี้คือเรามีเปิดช่องทาง ไลน์ แอด แอดนำหน้านะครับ Thai Franchise T H A I F R A N C H I S E นะครับ ติดตามไปเลยครับทั้งงานอีเวนต์งานแสดงสินค้างานออกบูธเรื่องของทำเลค้าขายเรื่องของงานแสดงสินค้าเรื่องของแฟรนไชส์เรื่องของธุรกิจ เอส เอม อี เรื่องสตาร์ทอัพมีหมดนะครับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ